ครับวันนี้เรามาเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับ ชุดนี้เป็นชุดนอนนา ลูกค้า ติดตั้งเองนะครับ เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่นะครับ มันสะท้อนแสงนิดหน่อยนี่นะครับ 14 โวลต์ อินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์นะครับ เป็นแบต เจล 12 โวลต์ 90 แอมป์ 2 ลูกนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเดิมนะครับ
ใจสถานการณ์อยู่ กำลังเบิ่งอยู่
เราใช้แผง 230 วัตต์นะครับ มือสอง นี่นะครับ ตอนแรกลูกค้าใช้ ร่วมกับปั๊มน้ำนะครับ มันไม่ work นะครับ ไม่มีเวลาชาร์จแบตนะครับ เพราะว่าต้องสลับกันใช้นะครับ กับชุดปั๊ม โจไดนะครับ 750 วัตต์ AC/DC ติดเผื่อไว้นะครับ เผื่อนกข้างหน้ามีการขยายเขตไฟฟ้ามานะครับ เป็นของ MCY นะครับ 101 ชุดนี้ครับ นี่นะครับชุดไฟ นอนนา แปลงเป็นไฟ 220 เปิดไฟได้นะครับ สว่าง เปิดพัดลมได้นะครับ พี่เสียบปลั๊กพัดลมนะ เนี่ยครับพัดลม ฮาตาริ ดูนะครับ ชุดนี้ลูกค้าติดตั้งไว้เองนะครับ เรามาทำ เปลี่ยนแบตเฉยๆนะครับ และเพิ่มแผงหนึ่งแผงนะครับ นี่นะครับ อ่ะถอดแล้ว ชุดบ้านสวนนอนนาอาเสียบหัวมุงด้วย หินเจียนะครับ ตัวนี้หินเจียขนาด เท่าไหร่จังหวัดวะ ดูสเปค ไม่เหลือสเปคให้ดูนะครับ อ่ะ ทำงานนะครับหินเจียทำงาน ปิด โอเคนะครับ เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ ชุดนี้ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ชุดนอนนา 12 โวลต์ 24 48 เราทำหมดนะครับ ขอบคุณครับ